สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
ได้เหลืออีกลูกเดียวนะคะ มันอีกลูกเดียวเนี่ยแต่มันมีความหมายมากมายมหาศาลในใจของพวกเราทุกคนเลยนะคะ ที่เราทำไม่ได้แป้งต้องขอโทษแฟนบอลขอโทษทุกคนจริงๆนะคะที่ทำไม่ได้แป้งเคยมีความรู้สึกอย่างนี้ครั้งหนึ่งตอนที่ไปบอลโลกหญิงมันทำอย่างที่สุดแล้วนะคะได้แค่นี้นะคะมันต้องขอโทษจริงๆเพราะเข้าใจเลยว่าเป็นความหวังของแฟนบอลไทยนะคะ ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ คือมันเป็นโอกาสเดียวแล้วที่เราจะไปเล่นบอลโลกรอบนี้ได้ แล้วก็ให้การเล่นของเราวันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ ผลการแข่งขันของอีกคู่หนึ่งคือคู่ที่เกาหลีกับจีนเล่นกันด้วย ซึ่งเกาหลีชนะไป 1-0 ส่วนเราเองต้องการชนะ 3-0 นะคะ ซึ่งก็น้องๆทุกคนก็เล่นกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ในความรู้สึกของน้องๆทุกคนเนี่ยแป้งคิดว่าโดยเฉพาะน้องที่อยู่กับทีมมานานทีมชาติมานาน ไม่ว่าจะเป็นมุ้ยเจ อุ้ม ดังสารัตเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกเสียดาย แล้วก็ผิดหวัง บางคนก็ร้องไห้ เพราะว่า เขาแทบจะหมดโอกาสแล้วที่จะได้ไปเล่นรอบหน้า เกมนี้เป็นเกมที่วัดชะตาของหลายๆคน ก็แป้งก็ขอบคุณน้องทุกคนที่เล่น กันอย่างเต็มที่นะคะ ขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์กันอย่างล้นหลามแล้วทำไม่ได้นะคะมันออกมาไม่ เป็นคุณกับเราเลยนะคะ ไม่ว่าที่เกาหลีจะชนะจีน 1-0 แล้วก็เราเอง บังเอิญไม่ทำไม่ได้เหลืออีกลูกเดียวนะคะ มันอีกลูกเดียวเนี่ยแต่มันมีความหมายมากมายมหาศาลในใจของพวกเราทุกคนเลยนะคะ ที่เราทำไม่ได้แป้งต้องขอโทษ แฟนบอลขอโทษทุกคนจริงๆนะคะที่ทำไม่ได้ แป้งเคยมีความรู้สึกอย่างนี้ครั้งหนึ่งตอนที่ไปบอลโลกหญิง มันทำอย่างที่สุดแล้วนะคะได้แค่นี้นะคะมันต้องขอโทษจริงๆเพราะเข้าใจเลยว่าเป็นความหวังของแฟนบอลไทยนะคะทั้งชาติเลยนะคะที่จะเห็นบอลไทยไปบอลโลกในช่วงนี้ แล้วก็เป็นความหวังของ สมาคมแล้วก็นักเตะชุดนี้ทุกคน พวกเราพูดกันก่อนเล่นเกมนะคะ พูดกันตั้งแต่เมื่อวานว่ายังไงจะต้องเอาให้ได้นะคะแล้วก็มันขาดไปแค่ลูกเดียวจริงๆแต่ลูกเดียวนี้มันมีความหมายถึง5 ปีต่อไปเลยนะคะไม่ต้องกราบขอโทษอย่างสุดซึ้งเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะน้อง
แป้งขอบคุณคำสอน
พื้นต่างระดับพี่พื้นต่างระดับระวังไม้ด้วยพี่
ระวังสะดุดนะระวังสะดุด นี่ก็เป็นบรรยากาศ หลังจบเกม ซึ่งทุกคนก็ ทำเต็มที่มากๆเลย เต็มที่ที่สุดแล้ว
ครับก็ ผมกับเพื่อนร่วมทีมขอโทษที่ไม่สามารถผ่านเข้าไปรอบต่อไปได้ครับ ก็ หลาย ๆ คนอาจจะอยู่ในการคัดบอลโลกครั้งต่อไป แล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะไม่อยู่ที่นี่ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วย support ทีมต่อไปครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ผมไม่อยากจะแสดงความอ่อนแอให้ทุกคนได้เห็นแต่ว่าวันนี้มันก็สุดที่สุดแล้วขอบคุณ เสียงเชียร์จากทุกคนผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี ก็มันเป็นเสียงที่ยิ่งใหญ่แล้วก็พวกเราก็ทำให้พวกคุณผิดหวังก็ต้องขอโทษด้วยครับ
ทางขวามือค่ะคุณแป้งค่ะโบกมือทางขวามือหน่อยค่ะเขารอคุณแป้ง
ได้ปะไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนก็เสียใจเหมือนกันนะคะ ขอโทษด้วยคุณแป้งค่ะ
มีกระดาษไหม
คุณแป้ง กระดาษทิชชู่
ไม่เขาเรียกชื่อคุณแป้งให้กำลังใจทางขวามือค่ะคุณแป้งค่ะโบกมือทางขวามือหน่อยค่ะเขารอคุณแป้ง
ไม่ผิดแล้ว
ดีนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไว้เรา มาสู้กันใหม่ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อาจจะมีผิดหวังเสียใจกันบ้าง แต่ว่า เดี๋ยวจะมีครั้งหน้านะคะ มีโอกาสครั้งหน้าให้เราได้เริ่มใหม่สู้ๆกันนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ เชื่อว่าวันนี้ทุกคนแฟนๆเองก็เสียดายนะคะ แต่ไว้เรามาสู้กันใหม่ ขอคนละหนึ่งกำลังใจนะคะ เพื่อให้ช้างศึกมีกำลังใจ สู้ต่อไป
ทุกคนคือนักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะครับ วันนี้คนไทยไม่ต้องเสียใจเลยแต่ไอ้คำว่าตอนไทยจะไปบอลโลกไปเมื่อไหร่ก็ได้เว้ย ปีนี้ปีหน้าไม่ได้ไปปีต่อไปกูต้องได้ไปเพราะว่าประเทศไทย จำไว้ทุกคนครับแม้ว่าวันนี้พวกคุณอาจจะทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยพวกคุณเนี่ยคือแรงบันดาลใจของเด็กๆครับเด็กๆในที่นี้ หรือแม้แต่เยาวชนที่ดูอยู่ทางบ้านเชื่อว่าสักวันพวกคุณจะต้องภูมิใจแม้พวกคุณทำไม่ได้ หากพวกเขามองเห็นคุณอยู่มันจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆครับเพื่อวันข้างหน้าของทีมชาติไทยของเราครับสู้ต่อไป ไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยเว้ยไม่มีอะไรเลย สู้สู้ด้วยกันแพ้ก็แพ้ด้วยก กัน ประเทศของเราประเทศไทยชนะชนะด้วยกันเสมอเสมอด้วยกันแพ้แพ้ด้วยกันนี่คือประเทศไทยเว้ย มา สุดท้ายนี้มาส่งมือชูขึ้นมารวมพลังกันหน่อยมา สองมือชูขึ้นมา มาช่วยกันมาช่วยกันมา